ครับก็ตามนโยบายของท่านรองนายกนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ ให้ผมนายแพทย์ภาณุมาศ ญาณเวชกุลผู้ตรวจราชการกระทรวงเนี่ยได้มาเยี่ยม และให้กำลังใจกับพื้นที่นะครับ ที่วันนี้ก็มาที่ จังหวัดตากนะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและทีมงานได้มา ต้อนรับแล้วก็พาเยี่ยมนะครับตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแม่สอด รวมทั้งมาจุดตรวจที่อำเภอพบพระในช่วงนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่อำเภออุ้มผาง ก็ นอกจากดูในเรื่องของอุบัติเหตุที่สำคัญที่สุดก็คือวินัยในการขับขี่แล้วก็เรื่องของ เน้นย้ำในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าใครดื่มแอลกอฮอล์ต้องไม่ขับรถครับตำรวจก็ตามด่านต่างๆก็จะดูแลเรื่องอย่างนี้อย่างเข้มข้น รวมทั้งช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่มีโควิดนะครับก็ยังมีเคสอยู่จำนวน มากที่ แม่สอดครับที่โรงพยาบาลแม่สอดเราก็มีระบบในการดูแลระบบในการบริการก็คิดว่า ทุกอย่างน่าจะทำงานได้อย่างเต็มที่ พวกเราก็ต้อง ชาวสาธารณสุขและทีมต่างๆทำงานเต็มที่ครับแล้วเราก็หวังว่าประชาชนจะดูแลสุขภาพแล้วก็ไม่ดื่มเหล้ามากในช่วงนี้ครับขอบคุณครับ ยิงทะลุแมสเลย คนเข้าไปเยอะไหมครับ
ครับหนึ่งหกหกเก้านะครับ เอาน้องเรามีกี่คน
ประเด็นเหรอ
คนเดียว
อยู่รพสตไหน
ที่บาโบค่ะ
บาโบ
เป่าเป่าหวาย
ค่ะ
ครับได้
ถ่ายรูปอีกรูปมอบ ขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจให้ อ๋อไม่ได้มา
ในนี่จังหวัด
อ๋อครับ